ธรรมสัญจรวันนี้ออกบ่าย ต้องเดินทาง อ้าว โหอยู่กันเยอะเลย เดี๋ยวเอาไมค์ให้เดี๋ยวจะได้สอบถาม เอาไมค์เสียบใส่
พอนะพี่แค่นี้
เสียบสูงๆหน่อยไม่ใช่
พี่เงยหน้าขึ้นนิดนึง
กี่คนเนี่ยบ้านหลังนี้
กราบพระลูก
3 6 คน
กราบพระลูก
เดี๋ยวงั้นโยม
แม่เขาไม่อยู่ค่ะเขาเพิ่งออกไปตะกี้
แล้วก็นอนบ้านหลังไหน
หลังนี้ค่ะ
อ๋อนอนหลังนี้เหรอ 6 คนเหรอ
ค่ะ ค่ะ7 คนค่ะ
7 คนคือ
แม่เขา
อ๋อแม่เขาอยู่ อ๋อนี่ตีถ่ายดูบ้านเดี๋ยวนั่งข้างนอกก็ได้ไม่เป็นไร เอาเก้าอี้มา
เอารถเอา
เอา
นั่งนี่ก่อนนะคะ
ได้ใช่ไหม แสงได้ไหมอย่างนี้หรือว่าเราต้องฝั่งนี้ดูดิ
ได้
ได้นะ
พี่โทษนะย้ายไมค์ก่อน
เอามาโยมมานั่งเอาเลยเด็กนั่งตาม
นั่งกันลูก
โยมนั่งนี้ก่อน
ไป
เอาอะไรมาปูนั่ง
หาละพี่ล้วนขาด หาเสื่อมาให้พวกมันปูนั่งหน่อย เสื่อ นั่น
ไม่
จะมานั่งข้างนอก
พื้น เอา ก็ไม่เป็นไร หรือเด็ก
นั่นหน้าที่ไอ้
ไม่เป็นไร
ปิดกรงไก่อะ
เดี๋ยวจะถาม อยู่กี่คนนะบ้านหลังนี้
7 คนค่ะ
7ใช่ไหมเมื่อกี้บอก7 คน และ7 คน มีใครบ้างเนี่ยไอ้นี่นิยมเป็นยายและนี่
อันนี้ ค่ะเป็นยายค่ะ ที่ขอความเจริญอันนี้หลานหมดเลยค่ะ
เด็ก หลาน4 คน
5ค่ะ
ฮะ
5ค่ะอันนี้คู่แฝดค่ะ
คู่แฝด
ค่ะ
แล้วพ่อแม่เดียวกันหมดไหม
คนละพ่อแต่แม่เดียวกันค่ะ
คนละพ่อแต่แม่เดียวกัน ขยันเกิดจังเลยโยม
อยู่กับ
เอามาวางกับพื้นเนี่ย
คนลำบากนี่แหละ
ตรงไหนเปียก เอานั่งเลยนั่งตามสะดวก
เอา
เอานั่งตามเอานั่งพื้นก็ได้ไม่เป็นไร
นั่งกับยายนั่งกับยาย
นั่งพื้นก็ได้ไม่เป็นไร
นนนายนั่งลูกนนนั่งแก้มนั่งข้างหน้าลูก
เอานั่งลุก เอาลูกชายนั่งลุก
นั่งลูก
แล้ว แม่
แม่ก็ติดยา ติดยาแล้วสติไม่ค่อยดีแล้วตอนนี้
แม่ติดยา
ค่ะ
สติ ไม่ค่อยดีเอา
พ่อเขาก็ติดยา3 คนเนี่ยพ่อเดียวกันก็ติดคุก
เพราะ พ่อติดยาด้วยติดคุกอยู่
ค่ะ
ตอนนี้พ่อติดคุกอยู่
ค่ะ
แล้วก็แม่ก็ยังติดยาอยู่ไหมทุกวันนี้
เหมือนติดค่ะสติก็
เอาเลิก
ไม่รู้เรื่อง รู้เป็นบางครั้งแล้วเขาเล่นยามาเขาก็จะ
อ๋อสติก็ไม่ค่อยดีเล่นยาเยอะ
ค่ะ
เอานั่งนี้ก็ได้ลูก หันหน้าไปทางโน้นสิลูก นั่นเอาละ แล้วทีนี้เอาเงินอะไรมาใช้จ่ายกันเด็กตั้ง5 คน
ก็ ค้าขายแล้วก็ ไม่พอก็กู้รายวันเข้ามา
ค้าขายอะไร
ขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
ในโรงงานค่ะ
ขายในโรงงาน
ค่ะเมื่อก่อนก็ขายดีพอตั้งแต่โควิดมาก็เริ่มถอยลงถอยลงถอยลงมาเรื่อยๆ และการกินการใช้จ่ายของคนที่อยู่ ในโรงงานเขาก็เปลี่ยนนะคะ
อืม
เขาก็ทำของมากินกันหิ้วมากินกันเองบ้าง ถ้าไม่มีหนี้ก็อยู่ได้เลี้ยงหลานได้
แล้วทำไมถึงไปเป็นหนี้อ่ะ
ไม่มีแล้วเสร็จแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อเกือบปลายปีที่แล้ว เพื่อนรุ่นน้องเขาให้กู้ให้ 15,000แล้วเขาก็ไม่ส่งค่ะ
อ้าว เราไปกู้ให้เขา
ค่ะ
อ้าวหน้าใหญ่จัง
เขาก็ลำบาก
อ้าวแล้วเขาลำบาก
เราเป็นคนขี้สงสาร เราสงสารแล้วก็ช่วยได้เราก็ช่วย
แล้วเป็นไง พอช่วยได้แล้วเดี๋ยวนี้เป็นไงบ้าง
เราลำบากค่ะ
อ้าว ช่วยได้แล้วแล้วไหนมาต้องมาลำบาก
เขาไม่ส่งค่ะเขาไม่รับผิดชอบ เราต้องมาส่งแทน เราต้องมาใช้หนี้แทนเขา
แล้วขายก๋วยเตี๋ยวได้วันเท่าไหร่ ที่โรงงาน
วันหนึ่งก็
หักกำไรแล้ว
กำไรก็วันหนึ่งก็ 700-800ค่ะ
วันหนึ่ง 700-800
ต่อวัน ค่ะ
ขายอยู่กี่คน
ขายคนเดียวค่ะ
แล้ว
ไม่เอาลูกน้อง
ทำอยู่คนเดียว
ค่ะ
ได้700-800
ค่ะ
ทุนด้วยไหมหรือว่าหักกำไรแล้ว
หักกำไรค่ะ
เฉพาะกำไร700
ค่ะ
อ้าวแล้วทำไม จึงไม่พอใช้อ่ะ
ก็มันเป็นหนี้กันตอนนั้นไงคะหนี้แล้วก็หมุนวนมา เมื่อก่อนนี้เป็น 200,000นะคะตอนที่ลูกไปช่วยด้วยก็ค่อยลดมาลดมาเรื่อยๆ พอมาช่วงนี้พอเด็กมันโตขึ้น ก็รายจ่ายมันก็เพิ่มขึ้น
ขายได้วันละกี่ถ้วยเนี่ยวันละเจ็ดกำไร700
วันหนึ่งก็เดี๋ยวนี้ไม่ถึง
นะ
100ถ้วยแล้วค่ะ
แล้วยัง
ถ้าขายได้ถ้าเช้าด้วยก็ประมาณ100ถ้วยเต็มที่ค่ะ
100 ถ้วย แล้วหักแล้วเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่กำไร
ไม่เกิน1,000 บาท ต่อวัน
กำไรนะ
ค่ะ
700จนถึง1,000แล้วทีนี้แล้วจ่ายกันยังไงวันวันหนึ่งค่าใช้จ่าย
ก็จะ
เอาทีนี้ลองบอกว่ารับมาแล้วเอาแต่สมมติว่ารับมา700แล้วจ่ายวันเท่าไหร่
จ่ายเช้ามาจ่ายวันหนึ่งก็ เกือบ300แล้วค่ะค่าไปโรงเรียน
อ๋อ
ซื้อข้าวซื้ออะไรให้กินตอนเช้า
กับข้าวกับเด็ก
ใช่ค่ะ
300ก็ยังเหลืออยู่400
ค่ะ
แล้วทีนี้400เอาไปใช้อะไร
ก็ คือช่วงเย็นนะคะ
ฮะ
ช่วงเย็นค่ะก็ต้องเก็บไว้ค่าเติมแก๊สค่าน้ำค่าไฟ อะไรพวกนี้ด้วยอะค่ะ มีรายจ่ายเยอะ
เด็กเด็กเขาได้คนละ600
เดี๋ยว ถ้าเด็กยังอยู่ใน6 ขวบจะได้600
มี2คนค่ะ
สองคนแล้วทีนี้
มีแฝด
สรุปแล้วคือค่าน้ำไฟเดือนเท่าไหร่
น้ำไฟเดือนหนึ่งก็พัน
ฮะ
พัน
ไฟนี่เดือนละพันหรือรวมสองอย่าง
สองอย่างค่ะ
น้ำไฟ1,000
ค่ะ
และบ้านนะ
บ้านอาศัยที่เขาปลูกอยู่ค่ะ ของ ญาติกัน
แล้วพวก แม่ของเด็กล่ะต้องใช้ไงบ้างต้องจ่ายอะไรบ้าง
แม่ ก็เขาขอก็ต้องให้วันหนึ่งก็30ต้องให้เขาถ้าเขาไม่ให้เราไม่ให้เขาก็จะอาละวาด
อารวาส
ค่ะ
แล้วทีนี้ เหลืออยู่ประมาณ300ต่อวัน400แล้วต้องไปใช้อะไรอีก300-400ต่อวัน
ก็ช่วงเย็นไงคะ
ช่วงเย็นทำอะไรอีก
ก็ต้องซื้อกับข้าวซื้ออะไรกิน
ก็เนี่ยเอาก็ไม่ใช่หมดที่300เหรอ
ไม่หมดค่ะอันนั้นช่วงเช้าค่ะเพราะต้องจ่ายเด็กไปโรงเรียนด้วยค่ะ จ่ายเด็กไปโรงเรียนแล้วก็
เอานี่เท่าไหร่30 60เท่าไหร่อีก
เนี่ย2คนก็100ไปกินตอนเช้าค่ะ
200 แล้วก็
แล้วก็มีค่า จ้างมอไซค์เขาไปส่งตอนเช้าด้วยค่ะ
ไปเท่าไหร่
วันหนึ่งก็40 บาทต่อวันอาทิตย์ละ200ค่ารถรับส่ง แค่เวลาเดียวคือเช้าแล้วตอนเย็นเราก็รับของเราเอง
แล้วต้องมีจ่ายอะไรอีกพอช่วงเย็นมาจ่ายที่เหลืออยู่
ก็ซื้อข้าวซื้อกับข้าวอะไรพวกนี้นะเด็กขนมบ้าง
ซื้อ และที่ว่า
วันหนึ่งกับข้าวช่วงเย็นก็100 กว่าเฉพาะกับข้าว
แล้วก็ที่ว่าต้องจ่าย ที่ไปยืมก็มาต้องจ่ายอะไรบ้าง
จ่ายหนี้รายวันค่ะหนี้รายวันหนี้ดอกลอยค่ะ
ต้องจ่ายเท่าไหร่นี่รายวัน
หนี้รายวันทั้งหมด7
ดอก
9 40,000นะคะตอนนี้
ฮะ
40,000ค่ะ
เป็นหนี้อยู่40,000 แล้วต้องจ่ายเขาเท่าไหร่
ค่ะ
รวมๆแล้วรายวัน
รายวันจ่าย วัน1,800ค่ะตอนนี้
ฮะ
1,800ค่ะ ต่อวันอะ
ฟังแล้วงง โยมจะจ่ายไง1,800แล้วเอาเงินจากไหนมา
ก็ ล้มเจ้านี้มาหมุนเจ้านี้ก็คือหมุนอยู่ตรงเนี้ยค่ะมันก็ไม่หมด มัน ใช่ต้องมีเงินก้อนปิดแล้วก็ เราถึงจะหลุดเลย
เดี๋ยว ฟัง
วันนั้นไม่ตกแล้ว
ยกสูงขึ้นอีกก็ได้ ก็ฟังยากหน่อยคือว่า ดอกโยมต้องจ่ายวันละ1,800เอาตรงๆ
ต้นทั้งต้นทั้งดอกอะค่ะ
อ๋อ
มีทั้งต้นทั้งดอก
แล้ว 1,800แล้วเรามาจากไหนในเมื่อเราขายก๋วยเตี๋ยวกัน
ขายได้แค่นี้ก็วนอยู่แค่ตรงนี้ค่ะก็คือเหมือนล้มเจ้านี้ของวันนี้ แล้วเราก็ไปใส่เจ้านี้มาใช้หมุนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ มันหลายเจ้ามัน7 เจ้าก็ต้องหมุนวนอยู่อะค่ะมันต้องหมุนไปให้รอด
รวมแล้วตอนนี้เป็น40,000
ค่ะเพราะมันต้องส่งค่างวดรถบ้างอะไรบ้างเพราะรถเข้าไฟแนนซ์ไว้ตั้งนานแล้ว
อ๋อมีรถเข้าไฟแนนซ์อีก
ค่ะ
แล้วเด็กๆนี่เรียนชั้นไหนแล้วลูกชายเนี่ยม.1
กันแก่ของ
แล้วนี่เรียนชั้นไหนลูก
ป.5 ครับ
ป.5
อันนี้อนุบาล3ค่ะ
อนุบาล
แฝดอนุบาล2ในค่าโรงเรียนอีก 3,000
ฮะ
ค่าโรงเรียนอีก 3,000ค่ะ
ของใครนะ
เนี่ย3 คนนะเนี่ย
อ๋อ
อันนี้เหลือค่าประกันอุบัติเหตุโรงเรียนค่ะ
ประกันอะไร
อันนี้ค่าโรงเรียนอะเฉพาะแฝดนะ
แล้วคิดว่า
คนละ 900
แล้วเราจะไปได้ไงต่อในระบบของพ่อหน่อย
ถ้าเราไม่มีหนี้ ขายของตรงนี้พอกินแล้วก็ไปได้ต่ออยู่ได้แบบรอดเลย
แล้วถ้า เป็นแบบนี้อยู่เนี่ยแล้วจะไปต่อไงที่เป็นอยู่ตอนเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกันค่ะก็คือแบบสุดๆของชีวิตแล้วก็ แล้วแต่เวรแต่กรรมก็บอกว่าถ้าตายไปก็แล้วแต่เด็กจะอยู่ยังไงแค่นั้นแหละค่ะ
ก็หมายถึงว่ายืมจนกว่าเขาไม่ให้ยืมใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็คือตอนนี้คือตันหมดแล้ว
ตันแล้วนะ แต่ถ้าใช้หนี้ไปก็จะเงินที่ขายก๋วยเตี๋ยวกำไร700ถึง1,000ก็สามารถเอามาเลี้ยง
เลี้ยงในครอบครัวได้ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องยุ่ง
ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับเงินกู้เลย ไม่กู้ต้องกู้ใครใช้เลย
เอาแล้วถ้าตอนนี้ถ้า หลวงพ่อจะช่วยสมมุตินะ ถ้าตัดหนี้หมดนี้ต้อง คืนเขาหมดเท่าไหร่รวมทุกๆเจ้าที่ว่าเจ็ดเจ้าที่ล้มยืมล้มยืมล้มทั้งหมดเท่าไหร่
45,000ค่ะ
หมดเกลี้ยงไหม45,000
หมดค่ะ
ถ้าจ่าย45,000แล้ว ยังต้องจ่ายดอกอะไรอีกไหม
ไม่จ่ายแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ
อ๋อแล้วต่อไปก็ไปขายของ
ค่ะ
แล้วขายทุกวันไหมของ
ขายหยุดเสาร์หยุดวันอาทิตย์วันหนึ่งแล้วก็ขัดตะเลิกค่ะ
อ๋อ อ๋อหยุดตามโรงงานเขา
ค่ะแล้วก็วัดเนี้ยสมัยแต่ก่อนเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วก็เคยไปปฏิบัติธรรมค่ะ
ที่ไหน
ที่แสงธรรมที่
อ๋อ
เคยไปค่ะพอตอนนี้เดี๋ยวนี้มาก็ติดพวกเด็ก ก็ไปไม่ได้แล้วค่ะ เคยเข้าไปอยู่
เอาอย่าง
ที่หินกอง
นี้อาตมาก็จะช่วย บรรบัดทุกข์บำรุงสุขไปก่อน เอาตัดหนี้ไปก่อน 45,000 เอาเงินมา 45,000 เอามาเอากระเป๋า พอตัดหนี้แล้วทีนี้ หายใจได้แล้วนะ
ค่ะแล้วก็จะย้อนกลับไปทำบุญกับที่วัดด้วยเลยค่ะ
เอามานี่ก่อนเลยมานี่ก่อน ขานั่งดีลูก
แต่นั่งดีๆถูกพระคุณเจ้าลูก
เอา ก็ เอางั้นจ่ายหนี้แล้วจะรีบไปจ่ายเลยไหม
จ่ายค่ะเดี๋ยวไปโอนเข้าบัญชีแล้วก็โอนจ่ายเขาหมดเลยค่ะไม่ให้เหลือเลย
เพราะงั้นมันก็คือดอกอีก
ค่ะ
ถ้าโยมยังค้างดอกอยู่นอนไม่หลับอยู่
นอนไม่หลับกินไม่ได้กินข้าวไม่ได้มาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ
นี่ดีขนาดว่ายังหาเงินเองได้อยู่นะวันละ700-800ถึง 1,000
เพราะว่าโรงเรียนเปิดเทอมมาปุ๊บค่าใช้จ่ายมาปุ๊บก็พาให้ช็อตไปเลย
อ๋อ เด็กก็ต้องเปิดเทอม เอา 45,000 แล้วก็ เอาเผื่อมาอีก 45,000 แล้วก็เผื่อให้เขาอีก 20,000 ต่างหากเอาไว้ ยังชีวิต เพื่อจะได้ มีทุนมี
บ้านนี้ก็เทศบาลเขาทำเรื่องจะมาซ่อมให้แล้วค่ะรั่วหมดเลย ข้างในค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณหลวงพ่อ
ทั้งหมดเท่าไหร่นะ
65,000
65,000นะ
คุณหลวงพ่อ
45,000 ไปรีบตัดหนี้
ค่ะ
แล้วก็อีก 20,000 เก็บไว้
กราบพระลูกกราบพระ
ให้ใช้
กราบหลวงพ่อลูก
เก็บไว้ใช้ ทีนี้ต่อไปก็ หมดทุกข์แล้วนะ
ค่ะ
เรื่องหนี้เรื่องการเป็นอยู่นะ
ค่ะ
และเด็กก็ยังพอ ต่อไปก็ แต่ว่าเราจะต้องไปเสียดอกเก็บเงิน700-800ก็พอแล้วนะ เหลือด้วยมั้งถ้า700-800ต่อไปก็จะเหลือ
พออยู่แล้วค่ะ เหลือค่ะเหลือ จะเหลือเก็บ
แล้วไปตัดรถเครื่องด้วยเปล่า
รถเครื่องไม่ได้ตัดอะค่ะ
ไม่ที่ว่าจะไปที่ไปเข้าไฟแนนซ์เขาอ่ะ
อันนี้ยังอยู่20,000ยังครบอยู่เลยค่ะไม่ได้ส่ง ไม่ได้ส่งก็คือไปคอยรีเวลาเราไม่มีส่งบริษัทเขาก็โทรมาให้เราไปรีตลอด
เอาแล้วที่มีเงินอยู่20,000นี่คิดว่าจะเก็บไว้ทำอะไร
ไปแบ่ง อันนี้
ตัดรถเครื่องด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็
ค่ะ
45,000คือจ่ายหนี้
ค่ะ
ทีนี้ก็เบาแล้วเนาะ
เบาแล้วค่ะ
พอต่อไปก็มีกำไร700ถึง1,000 800ใช่ไหม
ค่ะ อยู่ได้แล้วค่ะตอนนี้
อยู่ได้แล้วนะ
ค่ะ พอเด็ก5คนหาเลี้ยงคนเดียวค่ะ หาเลี้ยงคนเดียว
ก็พ่อแม่เด็กก็ติดคุกกับติดยาสอง
ติดโคติดยาหมด
อาศัยยายคนเดียว
ก็บอกว่าแยกกันอยู่ไหม
แล้วถ้าเกิดโยมป่วยขึ้นมาทำไง
ก็ตอนนี้ยังไม่เป็นอะไรค่ะ
แล้วต้องตื่นกี่โมง
ตี 4ค่ะ
ตี 4 แล้วขายถึงกี่โมง
ตี 3:30ตี บ่าย 4 โมงค่ะ
4 โมง
เกือบ4 โมงก็พอเสร็จแล้วก็วิ่งกลับมารับนักเรียน
แต่ขายได้ทุกวันใช่ไหม
ค่ะขายได้ทุกวันค่ะหมดทุกวัน
ทำคนเดียวเองเหรอ
ค่ะ
เอ๊ะทันแต่คนเดียวหรือเราต้องเตรียมไว้ก่อน
นายเอารูปยายที่ถ่ายที่ร้านให้ หลวงพ่อดูโทรศัพท์ยายอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอางี้ หลวงพ่อช่วย ให้ พ้นทุกข์ไปก่อนเรื่องการเป็นอยู่เรื่องหนี้สินนะ
ค่ะ
แต่ต่อเรื่องจิตใจต้อง พึ่งธรรมะ นะทางโลกก็คือเงินแต่ทางธรรมก็คือ
ค่ะ
การรู้จัก ธรรมะนี่หัดภาวนาไปพุทโธ ขายก๋วยเตี๋ยวไปก็ ลวกเส้นไปก็พุทโธพุทโธอยู่ในใจเราเนี่ย
ค่ะ
ก่อนนอนก็กำหนดพุทโธไปหรือ ตอนนั่งสมาธิหรือนอนก็กำหนดดูลมก็ได้ลมเข้ารู้ลมออกรู้จะดูลมหรือลมเข้าพุทลมออกโธก็ได้เพื่อเป็นสติเบื้องต้น นะอย่างน้อยก็ให้มีสติทำความระลึกและหัดท่องได้สวดมนต์บ้างไหม
ค่ะ สวดค่ะ สวดค่ะอิติปิโสค่ะ
นี่ เนี่ยท่องอิติปิโส
ค่ะ
ประกาศตัวทุกวันเลยตั้งนะโมสามจบพระพุทธังสังฆชามิในบทเนี้ย
อันนี้สวดทุกวันเลยค่ะ
ธัมมังสังฆชามิเนี่ยแล้วจะได้มีที่พึ่งที่ระลึก นะแล้วก็อิติปิโส ต่อไปวิทยุถ้าหลวงพ่อให้ก็ไปเสียบปลั๊กไฟ
เดี๋ยวไปเสียบที่
อ่ะแล้วนี่ไฟไม่มีเหรอ
ร้าน มีค่ะ
แล้วทำไมต้องไปเสียบที่ร้าน
กลัวหายค่ะ
หายอีก
ขายได้ยังไง
ลูกสาวติดยา
ลูกสาวเฉาค่ะ
เวรละ
ไปย้ายไปขายเหรอ
ค่ะ
อ๋อ ทีนี้อย่าว่าอะไรนะโยมถ้าโจรอยู่ในบ้านแล้วก็ปวดหัวเลย
หมดนะคะไม่มี
ถ้าโจรอยู่นอกบ้านยังเห็นใครมายังระวัง
อะไรก็แม้แต่กระทะก็ยังเก็บไปขายอะ
โอ้เวรเลย
คนที่อยู่ทุกวันนี้เหรอ
ค่ะ
ขนาดมีลูกอยู่ยังไม่รับผิดชอบ
เข้าห้องขังไปเลย
เคยตำรวจจับไปแล้วค่ะ
ก็คล้ายๆประสาทไปแล้วตอนนี้ดูแล้ว
ไม่เอาแล้วตำรวจไม่
คล้ายๆมันกับ
เอาพวกนี้ที่ปราสาท
มันก็คล้ายเป็นคนบ้าไปแล้วประสาท เอาถ้าเปิดฟังก็เอานะหนึ่งก็สวดมนต์เช้าสองสวดมนต์เย็นแล้วก็นอกนี้บรรยายธรรมหมด
ค่ะ ค่ะ
เอาไปร้านก๋วยเตี๋ยวก็เปิดฟังได้นี่หลวงพ่อเปิดนี่
ค่ะ พอตอนเช้าไปเตรียมของก็ได้เปิดฟัง
เนี่ยให้รู้นะรีโมท1 2สวดมนต์ถ้าไม่กดเนี่ยมันจะเลยไปเรื่อย
อ๋อค่ะ
คนเราส่วนมากมีแต่ใจเก่าๆนะ
อันนี้เทศนี่
เข้าเข้า
ปฏิบัติทำให้มีใจใหม่ขึ้นมาบ้าง
เข้าเฟซดู หลวงพ่อ ปัด ฟังค่ะฟังเทศทุกครั้ง
โยมรู้ไหมทุกวันนี้
เอาขนมให้เด็กกิน
มันตรงกับที่ปราชญ์เขาแต่งว่าโทษผู้อื่นแลเห็น
เปิดเลยลูกเปิ
เป็นภูเขา
ดลูก
โทษของเราแล
หลวงพ่อมอบให้ด้วยในวิทยุเอาไว้ฟัง
แม่เก็บตังค์
นี่
เก็บตังค์
ให้เป็นอริยทรัพย์ ทีนี้ตรงนี้จะเป็นตัวปัญญา
ค่ะ
นะแต่ว่าการกำหนดพุทโธเป็นเพียงสมาธิหรือสติเบื้องต้นเพื่อให้อยู่กับปัจจุบันนะ
ค่ะ
ยังไม่เป็นมรรคผลแต่เนี่ยฟังตรงเนี้ยจะเป็นมรรคผล
ตอนนี้ ไม่ทุกข์ก็ได้ทำบุญแล้วค่ะ
ไป แบมือรับ
รับแล้ว
ไป
รับลูกรับลูกรับให้ยาย
รีโมทไว้ใช้
รับลูก
ไป ฮะ อะไรเอาญาติโยม1 นาที ชีวิตคนเรา นะ
ลูก นิมนต์
ก็ความทุกข์เนี่ย ไม่ได้เลือกใครหรอกโยม ไม่ว่าจะอยู่ตึกสูงหรืออยู่ แม้แต่อยู่ในอุโมงค์ก็ตามหรือพื้นดินก็ดีเนี่ย ความทุกข์ไม่ได้ปราณีจิตใจของมนุษย์ ปีหนึ่งคนตายเพราะความทุกข์เนี่ยเยอะที่ทนไม่ไหว แต่ว่าชีวิตก็ต้องดิ้นไปก่อนดิ้นจนกว่า ความทุกข์นั้นสงบหรือความทุกข์นั้นดับไป ตราบใดที่ยังไม่ตายก็ต้องดิ้นรนต่อไปเอามามีถึง10 ลูกไหมถ้ามีเอามา10 ลูก ก็เจริญพรนะ เดี๋ยวเอาข้าว มีอะไรอีกไหมขนมเด็กเด็กเยอะที่นี่5 คน คนแก่คนหนึ่ง แล้วนอกนี้แม่ก็ติดยาเป็นประสาทด้วย ขนาดวิทยุเอาไว้ก็จะหายอีกโอ้ชีวิตคน รีบโทรปลดหนี้เลยนะ
ค่ะวันนี้แหละค่ะ
ปลดเลย ปลดหนี้หมดหนี้แล้ว 45,000 จ่ายหนี้ไปรถเครื่องที่ไปรีไฟแนนซ์ก็ไปตัดสักครึ่งหนึ่งก่อน
ค่ะ
เพื่อดอกจะได้น้อย
อ๋อเดี๋ยวไปฝากไว้บ้านน้อง
ข้าวเดี๋ยวก็หายก็ไปฝากไว้ก่อนพัดล
ฝากบ้านเขา
มหายไหม
พัดลมไม่มีใช้ค่ะได้
ฮะไม่มีใช้เหรอโอ้
ค่ะ ได้พอดีเลยค่ะ
อ้าวสมควรเวลาพัดลมไม่รู้จะหายบ่อย
พัดลมไม่ใช้ไม่หายแล้วค่ะจะหายแต่พวกที่แบบ
ไป
ลูกหลวงพ่อ ลุงลูก
โทษนะพี่
แบ่งเบาไป หมดแล้วหมดทุกข์แล้ว รีบไปเลยรีบไป ไปบ้านอยู่วัด